เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมื่อเราหัวเราะระหว่างเรียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพมหาลัยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัยนักศึกษาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าวัยเรียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความทรงจำดีๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตในรั้วมหาลัยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนแท้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบอุ่นหัวใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช็อตฟิล์มไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นอบอุ่นใจ เมื่อเราหัวเราะระหว่างเรียน เสียงหัวเราะของเพื่อนดังสะท้อนในห้องเรียนเก่า แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างไม้ ฝุ่นลอยระยิบระยับในอากาศเหมือนละอองทอง โต๊ะไม้ที่มีรอยขีดเขียนยังคงเต็มไปด้วยชื่อเล่นของรุ่นก่อน ฉันนั่งอยู่แถวหลังสุด ข้างหน้ามีเพื่อนกำลังเล่าเรื่องตลก เสียงหัวเราะดังพร้อมกัน กลิ่นชอล์กและกลิ่นกระดานผสมในอากาศ ทุกอย่างดูปกติและอบอุ่น จนกระทั่งไฟในห้องกระพริบ เงาของใครบางคนสะท้อนบนกระจกหน้าต่าง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงหัวเราะเงียบลงในทันที ฉันมองไปรอบห้อง เพื่อนทุกคนหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนช้าๆ เสียงใบพัดเสียดสีกับอากาศดังแผ่วเบา แสงไฟดับสนิท ในความมืดฉันได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหมือนกระดาษไหม้ หรืออาจเป็นกลิ่นฝุ่นเก่าที่ถูกปลุกให้ตื่น มีเสียงเท้าเบาๆเดินอยู่หลังห้อง แต่ไม่มีใครลุกจากที่นั่ง ฉันหันไปมอง มีเงาดำทาบอยู่บนผนัง สูงกว่าคนทั่วไป และขยับช้าๆเข้ามาใกล้ หัวใจฉันเต้นแรง เสียงในห้องเริ่มกลับมา แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่คุ้นเคย เสียงหัวเราะนั้นเบาและยาว เหมือนมาจากที่ไกลมาก แสงไฟกลับมาอีกครั้ง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่โต๊ะตัวหนึ่งว่างเปล่า เพื่อนที่นั่งตรงนั้นหายไป ฉันกลืนน้ำลาย มือเย็นเฉียบ บนโต๊ะของเพื่อนคนนั้น มีเพียงเศษชอล์กหักครึ่งหนึ่ง วางอยู่ข้างชื่อที่เขาเพิ่งเขียนไว้ก่อนหัวเราะครั้งสุดท้าย เรื่อง เมื่อเราหัวเราะระหว่างเรียน ดำเนินต่อจากจุดที่เพื่อนหายไปโดยคงรูปแบบภาษาไทยที่เหมาะกับการบรรยายเสียง เสียงพากย์มีการเว้นบรรทัดระหว่างประโยคเพื่อจังหวะการเล่า ใช้ประโยคสั้นกระชับแต่มีภาพและอารมณ์ชัดเจน เรื่องนี้จะยาวมากกว่า 5,000 ตัวอักษรและจะไม่จบ เพื่อคงความลึกลับและความตึงเครียดไว้ เมื่อเราหัวเราะระหว่างเรียน บนโต๊ะของเพื่อนคนนั้น เศษชอล์กหักครึ่งยังคงนิ่ง แต่เหมือนมีรอยฝุ่นชอล์กใหม่ๆอยู่บนพื้น เป็นรอยลากเป็นเส้นบางๆ เหมือนใครใช้มันเขียนอะไรไว้ ฉันก้มลงมองใต้อ่างโต๊ะ ตัวอักษรภาษาไทยเลือนเลือนปรากฏอยู่ อย่า หัวเราะ คำเพียงสองพยางค์ทำให้ลมหายใจฉันสะดุด เพื่อนอีกสองคนเริ่มหัวเราะเบาๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เสียงหัวเราะของพวกเขาแปลก มันสั้นและแข็ง เหมือนคนพยายามฝืนหัวเราะทั้งที่กลัว ฉันขยับตัวออกจากโต๊ะ มองไปยังหน้าห้อง อาจารย์ยังเขียนบนกระดานอย่างตั้งใจ เหมือนไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลย เธอพูดช้าๆ เสียงชอล์กขีดบนกระดานดัง กรีด เหมือนกระจกแตก ฉันขนลุกทันที เพราะบนกระดานมีประโยคใหม่ที่ไม่มีใครจำได้ว่าเธอเขียนตอนไหน ใครที่หัวเราะจะไม่ออกจากห้องนี้ ฉันเผลอกลืนน้ำลาย เพื่อนที่นั่งข้างๆหยุดหัวเราะ ทุกคนในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงพัดลมที่ยังหมุนอย่างเชื่องช้า แสงจากหน้าต่างเริ่มเปลี่ยนสี จากสีทองอบอุ่นกลายเป็นสีเทาหม่น เหมือนยามเย็นที่กำลังถูกกลืนโดยเงา ในหัวของฉันมีแต่คำถาม เพื่อนหายไปไหน ใครเป็นคนเขียนบนพื้น และทำไมอาจารย์ถึงไม่พูดถึงเลย ฉันยกมือขึ้นถาม แต่เสียงไม่ออก ลำคอเหมือนแห้งผาก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง อาจารย์หันมามอง รอยยิ้มของเธอแปลกไป ริมฝีปากซีดจนเกือบขาว ดวงตาไม่ขยับเลย ราวกับถูกกวาดไว้ด้วยหมึกดำ เธอพูดเพียงสั้นๆ อย่าหัวเราะสิลูก แล้วเธอก็หันกลับไปที่กระดาน ในมือไม่มีชอล์กแล้ว แต่เสียงขีดบนกระดานยังดังอยู่ ทุกคนมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ ฉันก้มมองโทรศัพท์ แต่ไม่มีสัญญาณ เวลาหยุดอยู่ที่ 14:12 นาที ทั้งที่เมื่อครู่ยังเป็น 14:05 นาที เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากด้านนอกห้อง เสียงนั้นฟังดูเหมือนเพื่อนที่หายไป ฉันมองไปทางหน้าต่าง เงาคนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนอก เงานั้นยืนนิ่ง แต่ค่อยๆยกมือขึ้น มือซีดจนเห็นเส้นเลือด นิ้วเรียวยาวชี้ตรงมาที่ฉัน ฉันถอยหลัง เก้าอี้ขูดพื้นเสียงดังลั่น เพื่อนทุกคนหันมามอง แต่ไม่มีใครเห็นสิ่งที่ฉันเห็น เพราะหน้าต่างตอนนี้สะท้อนเพียงแค่ห้องเรียนที่ว่างเปล่า อาจารย์หยุดเขียน เธอวางมือไว้บนโต๊ะ แล้วพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงเรียบ บางเสียงหัวเราะไม่ควรถูกได้ยิน คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศ ฉันรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดอกไม้แห้งโชยมาอ่อน ไม้ยมก กลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นห้องพิธีกรรมเก่าในวัด ฉันก้มลงอีกครั้ง ใต้โต๊ะมีรอยชอล์กเพิ่มขึ้น เป็นประโยคใหม่ อย่าหันกลับไป หัวใจฉันเต้นแรง แต่เสียงหนึ่งกระซิบข้างหู เสียงของเพื่อนที่หายไป อย่าขยับ มันอยู่ข้างหลัง ลมหายใจของฉันสั่น ฉันพยายามไม่ขยับแม้แต่นิ้ว แต่อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลง เย็นจนรู้สึกเหมือนมีลมหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้หลังคอ เงามืดบนพื้นยาวขึ้นเรื่อยๆ มันค่อยๆคลานไปตามขาโต๊ะ จนถึงเท้าของฉัน ฉันมองลง เงานั้นไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นเงาที่มีรูปร่างบิดเบี้ยว เหมือนร่างของคนที่กำลังหัวเราะเงียบๆ เพื่อนด้านหน้าเริ่มสั่น เธอพูดเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน อย่ามองมันอย่ามอง แต่เสียงหัวเราะกลับดังขึ้นทุกวินาที ดังจนเหมือนมาจากทุกทิศทางในห้อง ฉันยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นยังอยู่ในหัว เสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงร้อง ร้องเหมือนคนที่ขอให้หยุด ไฟกระพริบอีกครั้ง ภาพทุกอย่างกระตุกเหมือนฟิล์มเก่า อาจารย์ไม่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไป เหลือเพียงกระดานดำที่มีข้อความใหม่ ทุกเสียงหัวเราะคือคำสัญญา ฉันรู้สึกถึงแรงบีบที่หัวไหล่ ใครบางคนจับไว้แน่น มือเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนน้ำแข็ง ฉันค่อยๆหันไป แต่ข้างหลังไม่มีใคร เพียงแต่โต๊ะที่เพื่อนเคยนั่ง มีรอยมือปรากฏอยู่บนฝุ่น เป็นรอยมือห้าข้างเรียงกัน เหมือนมีหลายคนวางพร้อมกัน ฉันเริ่มวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูปิดแน่น ลูกบิดเย็นจัด บานประตูสั่นเบาๆ เหมือนมีใครอีกฝั่งหนึ่งพยายามเปิดจากข้างใน เพื่อนๆเริ่มร้องเรียกกันเสียงดัง แต่เสียงของพวกเขาไม่ใช่เสียงเดิม มันแหบและแตก เหมือนถูกบันทึกไว้ในเทปเก่า เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นและชัดเจน เสียงของทุกคนในห้องรวมกัน แต่ในจังหวะที่ต่างออกไป หัวเราะเหมือนถูกบังคับ ฉันหลับตา พยายามตะโกน แต่เสียงไม่ออกเลย ในหัวมีเพียงเสียงหนึ่ง เสียงของเพื่อนที่หายไปพูดชัดเจน ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ทันใดนั้นชอล์กบนพื้นกลิ้งมาหยุดตรงหน้า มันขีดเส้นเองช้าๆ ตัวอักษรปรากฏขึ้นทีละตัว หัวเราะสิ ฉันถอยหลังจนชนกำแพง ร่างกายสั่น น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ในกระจกตรงข้าม ฉันเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่รอยยิ้มบนใบหน้าฉันไม่ใช่ของฉัน รอยยิ้มนั้นกว้างเกินไป ดวงตาไม่ขยับ และเงาด้านหลังยังคงยืนอยู่ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ต้องการให้ผมเขียนตอนต่อไป part 3ต่อจากตรงนี้ไหมครับ ตอนต่อไปสามารถพาเข้าสู่ช่วง หลังเหตุการณ์ในห้องเรียน ที่ตัวเอกเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคำสาปของเสียงหัวเราะในตึกเรียนเก่า และเริ่มค้นหาความจริงจากบันทึกนักศึกษารุ่นก่อนครับ แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือตอนจบของเรื่อง เมื่อเราหัวเราะระหว่างเรียน เป็นบทสรุปที่ปิดเรื่องอย่างสง่างาม โดยคงสไตล์การบรรยายแบบช้ามีช่องว่างระหว่างประโยคเหมาะสำหรับการเล่าเสียง narration อารมณ์ของตอนจบจะไม่เร่งรีบไม่หวือหวาแต่จะทิ้งความรู้สึกขมหวานลึกลับและอบอุ่นเล็กน้อยในตอนท้าย เมื่อเราหัวเราะระหว่างเรียน แสงแดดยามเย็นเริ่มลอดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ฝุ่นในอากาศกลับมาลอยเบาๆ ทุกอย่างเหมือนกลับไปเหมือนเดิม ฉันยืนอยู่คนเดียวในห้องเรียน โต๊ะทุกตัววางเรียงตามเดิม บนกระดานดำไม่มีข้อความใดเหลืออยู่ มีเพียงรอยขีดชอล์กเลือนรางที่ถูกกลบครึ่งหนึ่ง เสียงนาฬิกาเดินต่อ เข็มวินาทีกลับมาขยับอีกครั้ง เวลาบนโทรศัพท์เปลี่ยนจาก 14:12 นาทีเป็น 16:30 นาที เหมือนทุกสิ่งเพิ่งเริ่มเดินอีกครั้ง ฉันมองไปรอบห้อง ไม่มีเพื่อน ไม่มีอาจารย์ ไม่มีเสียงหัวเราะ เพียงความเงียบที่อบอุ่นและว่างเปล่าในเวลาเดียวกัน ฉันเดินไปที่โต๊ะของเพื่อนที่หายไป บนพื้นมีเศษกระดาษใบหนึ่ง มุมขาดและเปื้อนฝุ่น ฉันก้มลงเก็บตัวอักษรเขียนด้วยลายมือรีบๆ อย่าลืมหัวเราะ ในวันที่ไม่มีใครอยู่ ฉันอ่านซ้ำอีกครั้ง รู้สึกถึงความอุ่นแผ่วในอก เหมือนเสียงหัวเราะเก่ากำลังสะท้อนกลับมาเบาๆ เสียงนั้นไม่ดัง แต่นุ่มนวล เหมือนเพื่อนที่กำลังบอกลาโดยไม่พูดคำใด ฉันยิ้มบางๆ สายลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านขยับเบาเหมือนโบกมือ ฉันหันไปมองกระดานอีกครั้ง แสงสะท้อนจากกระจกทำให้เห็นภาพเงาของพวกเรา เพื่อนที่เคยนั่งหัวเราะอยู่ตรงนั้น ทุกคนยังอยู่ ในเงา ในความทรงจำ ในเสียงหัวเราะที่ยังคงก้องอยู่ในใจ ฉันเก็บเศษชอล์กหักครึ่งนั้นใส่กระเป๋า แล้วเดินออกจากห้องเรียนอย่างช้าๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นสะท้อนก้องไปทั่วโถงยาว เมื่อเปิดประตูออก อากาศภายนอกอบอุ่น กลิ่นดินหลังฝนตกโชยมาอ่อน ไม้ยมก แสงสีทองของเย็นวันนั้นทอดผ่านสนามหญ้า ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า เหมือนเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในแสงแดด เงาของเพื่อนคนหนึ่งกำลังหัวเราะ ยกมือขึ้นโบกเบาๆก่อนจางหายไป ฉันหัวเราะตาม เสียงหัวเราะเรียบง่าย ไม่ดังเกินไป ไม่เศร้าเกินไป แค่เพียงพอที่จะบอกว่า ฉันจำได้ แล้วฉันก็เดินต่อไป ปล่อยให้เสียงหัวเราะสุดท้ายลอยอยู่ในอากาศ เหมือนบทเรียนสุดท้ายของวันนั้น เสียงหัวเราะที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เราหยุดหายใจ แต่ตอนนี้มันทำให้เรารู้ว่าความทรงจำที่แท้จริง ไม่มีวันหายไป ตอนจบนี้สร้างสมดุลระหว่าง ความหลอนที่เงียบงัน กับความอบอุ่นขององค์การยอมรับอดีต ทำให้เรื่องราวจบอย่างสงบลึกลับและมีความหมาย เหมาะสำหรับตอนสุดท้ายของวิดีโอ YouTube ความยาวราว 16-17 นาที อยากให้ผมช่วยเขียนบทบรรยายเสียง Narration Script สำหรับตอนจบนี้ด้วยไหมครับ จะมีจังหวะหายใจและเสียงอารมณ์สำหรับพากย์เสียงพอดี